สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีคนรออยู่สำหรับใครที่ติดตามซีรีส์ Galaxy Photon กันมาอย่างยาวนานนะครับผมใครที่แบบว่าดูมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้นะครับผมในคลิปนี้จะเป็นการปิดมอนสเตอร์น่าจะหมดแล้วละครับก็คือมอนสเตอร์ Galaxy Eye Photon Dragon นั่นเองเนาะที่จริงควรจะทำก่อนไอ้สองอันที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือมี Galaxy Eye Tachyon Dragon แล้วก็ Galaxy Eye Cipher Dragon ซึ่งผมอยากให้ Galaxy Eye Photon Dragon มันมาปิดตัวมอนสเตอร์ทั้งหมดทั้งมวลครับผมเออเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาลงที่ในของ part นี้นี่เองครับซึ่งต้องบอกว่า Galaxy Eye Photon Dragon นะครับแล้วก็ผมอาจจะใส่ไว้ในชื่อคลิปนะครับว่าตัว Galaxy Eyes ที่เหลือครับผมเออหมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอตัว Galaxy Eye Tachyon Dragon Cipher อะไรพวกนี้นะครับก็พูดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้ Galaxy Eye Photon Dragon แล้วก็ตัวที่เกี่ยวข้องที่เหลือล้วนๆเลย จะไม่ได้มีการพูดถึงตัว Cipher แล้วก็ Tachyon แต่อย่างใดแล้วนะครับก็เรียกว่าจะให้เวทีกับมอนสเตอร์ตัวหลักของเทนโจไคโตะคนนี้นี่เองครับผมซึ่งไคโตะเองเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่า Galaxy Eye Photon Dragon คือมอนสเตอร์ประจำตัวของเขาคือมอนสเตอร์ที่เขาเชื่อใจมากที่สุด ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มี Galaxy Eye Photon Dragon ถ้าไม่มี Galaxy Eye Photon Dragon ก็ไม่มีเขานะครับเออเรียกว่ารัก S Monster ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมโดยในคลิปนี้ก็จะเป็น Monster Galaxy Eyes ทั้งหลายที่ยังไม่ได้พูดถึงใน part ก่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้าง เริ่มจากพระเอกของคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับผม Galaxy Eyes Photon Dragon ครับ Galaxy Eyes Photon Dragon เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันมีอยู่ สอง อย่างเอฟเฟกที่ หนึ่ง เป็นเอฟเฟกการอัญเชิญแบบพิเศษนะครับนั่นคือ Release Monster สอง ตัวที่มีพลังโจมตี สองพัน ขึ้นไปครับพอ Release เสร็จแล้วปุ๊บเราก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้ ซึ่งการอัญเชิญจากบนมือลงไปบน field อย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นตัวเลเวลแปดก็ใช้ สอง ตัวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะอัญเชิญให้เป็นแบบพิเศษเผื่ออัญเชิญปกติตัวอื่นอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีการอัญเชิญนี้ก็ไม่เลวนะและเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในช่วง Battle Step นั้นนะครับผมเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทีนี้ให้เรา remove การ์ดใบนี้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายตัวนั้นที่อยู่บน field ออกนอกเกมไปนะครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่ถูก remove ไปด้วยเอฟเฟกนี้กล่าวคือตัวมันกับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายใช่ไหมก็จะกลับมาบน field ในช่วงจบ Battle Phase นะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันใช้เอฟเฟกนี้ในการที่จะ remove monster exceed ไปนะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย คูณจำนวนวัตถุดิบของ Monster Exceed ที่ถูก remove ออกจากเกมไปนะครับก็วัตถุดิบ Exceed ละ ห้าร้อย นะเรียกว่าเป็นวิธีการอัปเกรดพลังแบบแหวกแนวมากเลยครับผมเน้นกับ Monster Exceed แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับและทีนี้การ์ดใบต่อมานะครับผมมา baby กันบ้างนะครับ Galaxy Eye Photon Dragon มีตัว baby อย่างนี้ด้วย คือ Galaxy Eyes Cloud Dragon ครับ Galaxy Eyes Cloud Dragon เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน สอง ร้อยห้าสิบ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถ release มันไปนะครับและทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy Eyes หนึ่ง ตัว โดยจะต้องไม่ใช่ตัว Galaxy Eyes Cloud Dragon เองนะครับ Monster Galaxy Eye นั้นเลือกจากบนมือหรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมกล่าวคือไอ้ Galaxy Eye Photon Dragon เมื่อกี้ใช้วิธีการนี้ได้นะครับคือแบบว่าโอ้โหอัญเชิญง่ายมาก โดยเอฟเฟกอันนี้ของไอ้ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานในช่วง Main Phase ของเรานะครับเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Galaxy Eyes ที่อยู่บน field ของเรานะครับเอาการ์ดใบนี้เนี่ยไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ตัวนั้นได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกนี้ของ Galaxy Eyes Cloud Dragon สามารถใช้ในการ duel ละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะเป็นการสแปมเกินไปเนาะอันนี้เข้าใจได้ และมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผม Galaxy Eyes After Glow Dragon ครับ Galaxy Eyes After Glow Dragon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลแปดพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่สองเอฟเฟกด้วยกันครับเอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งก่อนเลยครับผมคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy Eyes อยู่นะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ และตามด้วยเอฟเฟกที่สองเลยนะครับคือการ์ดใบนี้ที่เป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed อยู่นะครับถ้าเกิดว่า Monster Exceed ตัวนั้นต้องการใช้เอฟเฟกแล้วก็ถอดไอตัวนี้จากวัตถุดิบ Exceed นั่นไปเนี่ยเราจะสามารถเลือก Galaxy Eye Photon Dragon หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้ หรือถ้าเราไม่อัญเชิญแบบพิเศษนะครับก็เอา Galaxy Eye Photon Dragon ไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ตัวนั้นได้เลยครับและยังไม่จบครับผมคือถ้าเกิดว่าเราใช้งานเอฟเฟกนี้ในช่วง Battle Phase นะครับผม Monster Exceed ติดชื่อ Number ทุกตัวบน field ของเราพลังโจมตีจะเป็นเท่าตัวครับมาบ้าบอคอแตกมากนะครับพลังโจมตีของ Monster Number นะเออซึ่งตามแต่สถานการณ์นะครับมันอาจจะแบบเพิ่มพลังโจมตีสูงปรี๊ดสูงปรี๊ดเลยอะไรพวกนี้ก็ว่าได้เออเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เอฟเฟกถือว่ามีความพลิกแพลงค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะทำให้เราสามารถชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยทีเดียวเชียวนะ และการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Galaxy Eyes Full Armor Photon Dragon ครับ Galaxy Eyes Full Armor Photon Dragon เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่ามังกร rank แปดพลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สามพันห้าร้อยแหมเกราะดำเชียวนะไอตัวนี้ ซึ่งมันก็เกิดจากการใช้ Monster Level แปด สาม ตัวนะครับผมในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้วิธีการอัญเชิญ Exceed ด้วย Monster Level แปด สาม ตัว เราสามารถเอา Monster Exceed ติดชื่อ Galaxy Eyes ที่อยู่บน field ของเราเนี่ยทำการ overlay กับการ์ดใบนี้ได้เลยนะครับผมอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาทับซ้อนไปแล้วก็รวบกินวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาได้อีกทีหนึ่งเลยทีเดียวเชียวครับและทีนี้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้หลักๆเลยก็มี สอง อย่างนะครับผมเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือ turn ละครั้งเราสามารถที่จะเลือกการ์ดสวมใส่ของการ์ดใบนี้ หนึ่ง หรือ สอง ใบนะครับโดยเอาการ์ดสวมใส่นั้นให้มาเป็นวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ได้เลยครับเรียกว่าโยกจากโซนเวทกับดักเนาะมาอยู่ใต้การ์ดใบนี้นี่เองครับแล้วตามด้วยเอฟเฟกต่อมานะครับผมคือ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไป หนึ่ง ใบ แล้วก็เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย หนึ่ง ใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับซึ่งถ้าเอาพื้นฐานจริงๆก็เหมือนทำแบบนี้ได้ สาม รอบอะเนาะและการ์ดใบต่อมาครับผม Number เก้าสิบ Galaxy Eyes Photon Lord ครับ Number เก้าสิบ Galaxy Eyes Photon Lord เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่านักรบ rank แปด พลังโจมตี สองพั พันห้าร้อย ป้องกัน สามพัน การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลแปด สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมา เอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ สาม อย่างนะครับผม เอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับ คือการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันมีวัตถุดิบ Exceed เป็นการ์ดติดชื่อโฟตอน มันจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ด ตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เมื่อไหร่เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไปได้ครับ โดยที่ว่าถ้าเกิดว่าเราถอดวัตถุดิบ Exceed เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์เมื่อครู่นี้นะครับผมถ้าวัตถุดิบ Exceed นั้นเป็นการ์ดติดชื่อ Galaxy แล้วก็เรายังจะสามารถทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ด้วยครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Galaxy Eye Photon Lord ก็ใช้งานได้ turn ละครั้งนะ และเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์ที่สามใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกัน และใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายด้วย เลือกการ์ดติดชื่อ Galaxy หรือการ์ดติดชื่อ Photon หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ หรือเอามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ได้ ไม่มีราคาที่ต้องจ่ายเลยครับผมข้อจำกัดเดียวก็คือทำได้ turn ละครั้งเออแต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังดีนะ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม number หกสิบสอง Galaxy Eyes Prime Photon Dragon ครับ number หกสิบสอง Galaxy Eyes Prime Photon Dragon เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่ามังกร rank แปด พลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สามพัน การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ Monster Level แปด สอง ตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมาเอฟเฟกต์มีอยู่ สาม อย่างนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ battle ในช่วงเข้า damage step นะครับใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยการถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบออกไปจากตัวมัน แล้วทีนี้พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น สองร้อย point คูณจำนวน rank ของ Monster Exceed รวมกันทั้งหมดตอนนั้นที่อยู่บน field นะครับผมรวมรวม rank ทั้งหมดบน field ได้สัก ยี่สิบ rank อย่างนี้พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น สี่พัน กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับบ้าบอคอแตกเป็นวิธีเพิ่มพลังโจมตีที่ก็โหดสัตว์รัสเซียอยู่เหมือนกันนะครับนี่และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือการ์ดใบนี้ที่ไม่มี Galaxy Eye Photon Dragon เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่ เวลาที่มันมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้อีกฝ่ายหนึ่งนะ damage นั้นจะเหลือครึ่งเดียวครับเออเพราะฉะนั้นแล้วมี Galaxy Eye Photon Dragon เป็นวัตถุดิบไว้เป็นดีครับและเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมคือการ์ดใบนี้ที่มี Galaxy Eye Photon Dragon เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสู่สุสานไปปุ๊บเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับผมหลังผ่าน Standby Phase ของเราไปสองรอบแล้วเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษลงไปบน field ในสภาพที่พลังโจมตีของมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าครับผมสองเท่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะและการ์ดใบต่อมาครับผม Number เก้าสิบห้า Galaxy Eye Dark Matter Dragon ครับ Number เก้าสิบห้า Galaxy Eyes Dark Matter Dragon เป็น Monster Exceed ธาตุมืดเผ่ามังกร rank เก้าพลังโจมตี สี่พัน ป้องกันศูนย์นะครับอ่า Dark Matter ก็มานะครับผมสสารมืดใช่ไหมการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster Level เก้า สาม ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมาหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ Monster Level เก้า เราก็ทำการ Overlay ครับผม Monster Exceed ติดชื่อ Galaxy Eyes ที่อยู่บน field ของเราแล้วก็ให้การ์ดใบนี้อัญเชิญลงไปในรูปแบบ Exceed ทันทีนะครับผมโดยการ์ดใบนี้นะครับมี remark ไว้ให้ว่ามันไม่สามารถถูกใช้เป็นวัตถุดิบ Exceed ได้นะครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Exceed ลงมาได้สำเร็จแล้ว เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกร สาม ตัวจากใน deck ส่งลงสุสานไปนะครับ โดย สาม ตัวนั้นจะต้องไม่ใช่ตัวชื่อซ้ำกันนะ ซึ่งพอเราส่งเสร็จแล้วนะครับผมให้อีกฝ่ายเลือกมอนสเตอร์ สาม ตัวจากใน deck ของตัวเอง remove ออกจากเกมไปครับ และเอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยนะครับ ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ แล้วใน turn นั้นเนี่ย Battle Phase หนึ่ง Battle Phase มันจะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ได้สูงสุด สอง ครั้งครับ เวลาเจออะไรแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับผม โจมตีใส่มอนสเตอร์ได้ สอง ครั้งนะครับ ถ้ามอนสเตอร์อีกฝ่ายม่องเท่งไปจนหมดแล้วก็โจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม Neo Galaxy Eyes Photon Dragon ครับ Neo Galaxy Eyes Photon Dragon เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่ามังกร rank แปด พลังโจมตี สี่พันห้าร้อย ป้องกัน สามพัน ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลแปด สาม ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมานะ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันสามารถอัญเชิญ Exceed ลงมาได้แล้ว แล้วมันมีวัตถุดิบ Exceed เป็น Galaxy Eyes Photon Dragon การ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ตอนนั้นทุกใบยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลไปหมดเลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผม turn ละครั้งการ์ดใบนี้นะยังสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากตัวมัน หนึ่ง ใบ แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถทำให้วัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งสลายหายไปทั้งหมดเลยครับ ก็คือบังคับถอดนั่นแหละนะ และหมายความว่ามอนสเตอร์ Exceed บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบจะล่อนจ้อนไปเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมจำนวนที่ถอดวัตถุดิบ Exceed ไปนั้นนะครับยังเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีใน Battle Phase ของไอตัวนี้ด้วยครับอ่าจะโหดขนาดไหนคงไม่ต้องบอกนะครับผมเออก็สมแล้วที่เป็น S Monster ของไคโตะนะ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม Chaos Number หกสิบสอง Neo Galaxy Eyes Prime Photon Dragon ครับ Chaos Number หกสิบสอง Neo Galaxy Eyes Prime Photon Dragon เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่ามังกร rank แปด พลังโจมตี สี่พัน ป้องกัน สามพัน ครับผม โอ้โห มาหมดอ่ะไอตัวเนี้ยนะครับ เป็น Number ด้วยนะครับ เป็น Chaos Number ด้วย เป็น Galaxy Eye ด้วย แล้วก็การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงเลเวลแปด สาม ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Exceed มาลงมา หรือเราสามารถที่จะเอา Number หกสิบสอง Galaxy Eye Prime Photon Dragon เป็นวัตถุดิบ Exceed แล้วก็ทำการ Overlay อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้เลยครับ ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่างหลักๆเลยนะครับผม เอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือเมื่อเราเริ่มเข้า Battle Phase แล้วเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ แล้วทีนี้ใน Battle Phase นั้นนะครับการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ได้สูงสุด สาม ตัวด้วยกันครับ แล้วตามด้วยเอฟเฟกต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมีวัตถุดิบ Exceed เป็น Galaxy Eyes Photon Dragon อยู่นะครับผมมันจะได้รับเอฟเฟกดังนี้เพิ่มด้วยเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยก็คือว่ามันจะไม่รับเอฟเฟกของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเลยครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเพิ่มเอฟเฟกนี้เข้ามาด้วย คือพลังโจมตีของมันนะครับผมจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คูณจำนวน rank level รวมทั้งหมดที่เป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ครับเออก็คือนับไปด้านใต้ของไอ้ตัวเนี้ยมีวัตถุดิบ Exceed เท่าไหร่เอาแค่แบบว่าเงื่อนไขที่จะทำให้มันได้เปรียบที่สุดอย่างเงี้ย Galaxy Eye Photon Dragon ใช่ไหมไอ้นั่นน่ะเลเวลแปดและสมมุติว่าตอนที่อัญเชิญไอ้ตัวเนี้ย มี Galaxy Eye Prime Photon Dragon อยู่ไอ้นั่นก็ rank แปดใช่ไหมเออแค่มีไอ้สองตัวเนี้ยพลังก็ขึ้น หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับในความโหดของเขาที่ไปได้สุดขนาดนี้นะและทีนี้มีอีกมอนสเตอร์ตัวหนึ่งครับผมไอ้ตัวนี้มาหลังภาคเซอาเป็นแน่แท้เพราะว่ามันคือมอนสเตอร์ลิงครับ Galaxy Eye Soul Flare Dragon ครับ Galaxy Eye Soul Flare Dragon เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุแสงเผ่ามังกรลิงสองพลังโจมตี สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงสองตัวโดยในนั้นจะต้องมีตัวที่มีพลังโจมตี สองพัน ขึ้นไปด้วยนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญลิงก์มอนสเตอร์ตัวนี้ลงมาได้สำเร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Photon จากในสุสานของเราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือเอาการ์ดติดชื่อ Photon แล้วก็การ์ดติดชื่อ Galaxy เอาง่ายๆก็คืออย่างละใบรวมให้ได้สองใบทิ้งจากบนมือไปหรือถ้าเราไม่ทิ้งสองใบนั้นนะครับทิ้ง Galaxy Eye Photon Dragon หนึ่งตัวก็ได้ครับโดยการทิ้งนี้นะครับมีไว้เพื่อเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Galaxy Eyes Photon Dragon และการ์ด Galaxy Eyes ตัวที่เหลือเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมผู้ชื่นชอบ Galaxy Eye Photon Dragon ทั้งหลายทั้งมวลนะเออซึ่งผมจำได้ว่าตอนที่ทำคลิป Tachyon ไปเนาะก็จะมีท่านผู้ชมที่มาเสนอแนะว่าเออเราสามารถที่จะแบบเอา Galaxy Eyes ของคุณไคโตะนี้ไปจัดรวมกับ Galaxy Eye Tachyon Dragon ได้นะเออมันก็มีความเหมาะสมที่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ใครที่มีไอเดียเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับส่วนนี้นะครับก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมมาขยี้กันได้เลยครับว่า Galaxy Eye Photon Dragon มันจะไปสุดที่ไหนนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ